สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสลับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสรุปหวยลาวนะฮะสรุปหวยลาวพัฒนานะครับในงวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสี่ ห้านี่เน้นๆด้วยนะสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงนะครับเดี๋ยวฟันสี่เน้นๆเลยนะให้สำหรับ เอฟ ซี ตัวยงนะก็ได้เฮกันไปนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะก็สูตรหวยนะครับก็มีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนไปแล้วกันนะครับก่อนจะไปดูในสรุปมาดูในนะครับข้อมูลตรงนี้นะก็ผมว่ามันน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าล่าสุดมันออกแบบนี้ ซึ่งออกสี่ ห้าเนี่ยมันออกมาอีกแล้วนะเว้นมาไม่กี่งวดเองนะครับซึ่งย้อนไปนะเลขมันก็ออกเหมือนกันคล้ายๆกันนะก็ในงวดวันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็ออกเหมือนกันนี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้วเลยนะออกสี่ ห้าเหมือนกันนะออกล่างเหมือนกันอีกนะออกไปที่ในสาม แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับย้อนขึ้นไปในก่อนหน้านี้นะฮะเป็นหก ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ด สาม หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ดนะฮะซึ่งมันออกมาเหมือนกันตำแหน่งมันออกมาเหมือนกันก็คือเนี่ยมันช่วงมันออกมาสี่ ห้าล่างนะครับนี่มันก็มาเลขเด่นนะครับตรงนี้นะเนี่ยมันก็มาอีกเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับก่อนหน้ามันจะมาออกสี่ ห้ามันก็มีเจ็ดนี่มีเจ็ดมีแปดเนี่ยเนี่ยคล้ายๆกันนะครับอ่ะในถัดมานะครับในตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่ในห้า ห้า ห้า สี่ สาม สอง สองนะครับอืมอ่ะไปดูอีกนะครับสลับในสี่ ห้านะ สี่ ห้าแต่อันนี้ออกห้า สี่ล่างนะครับก็จะเป็นในที่ในก่อนหน้านี้นะหลายเดือนมาแล้วแหละนะครับแปดศูนย์ก่อนหน้าเป็นเจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สอง เก้า แปด สี่ สอง สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้านะครับแล้วก็ถัดมาในตรงนี้ก็จะเป็นในที่ในเจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก สี่อ่ะนะครับเนาะนี่แหละซึ่งถ้าดูในตรงนี้แล้วตรงนี้น่าน่าน่าจะคล้ายกันมากกว่านะเพราะว่าในช่วงที่เนี่ยมันตรงนี้มันจะมีสี่ ห้าเหมือนกันนะครับอ่าเนี่ยก่อนที่จะมาออกสี่ ห้า ห้า สี่ล่างเนี่ยมันก็มีหนึ่ง เจ็ดด้วยนี่นี่มีเจ็ดมีแปดนี่คล้ายๆกันนะครับซึ่งอ่ะดูแบบนี้อาจจะยังงงๆนะครับไม่ต้องไปงง <laughs> ไม่ต้องไปคิดเยอะนะฮะก็คือมันออกคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับเนาะซึ่งนะนี่มันจะมีเด่นสามหรือเปล่าในงวดนี้นี่มีสามเหมือนกันเลยนะครับสามมาล่างหรือเปล่าในงวดนี้นะ สามหรือสี่อ่านี่นี่มีเด่นสี่ด้วยก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย สาม เด่นสามเด่นสี่เน้นสามเด่นสี่นะครับหรือจะไปสลับกันอยู่ในนี้นะครับสลับในงวดนี้ก็จะมีสามห้า สามห้า สามสอง สี่สองหรือห้าสองเนี่ยลองไปสลับนำไปกลับในตรงนี้ ลองดูนะครับแต่ผมว่าน่าจะสลับในตรงนี้นะน่าจะสวยกว่านะครับ อ่าถ้าสลับในตรงนี้นะครับก็จะเป็นในที่อ่าถ้าสามกับสี่มาก็จะเป็นสามเจ็ด สามห้า สามหนึ่ง สามสี่ ถ้าสี่มานี่ก็สี่เจ็ด สี่ห้าออกไหมเลขเดิมไม่น่าจะออกหรือเปล่านะเป็นสี่หนึ่งดีกว่านะแล้วก็ สี่หกอืม สี่หก สี่ห้ามาสี่หก สี่สามเนาะเนี่ยแต่ที่แน่ๆนะครับสาม แล้วก็สี่นี่แหละนี่ครับเด่นสามเด่นสี่ อ่ะก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในสรุปดูแล้วกันนะครับก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในชุดสรุปนะก็ไปดูในชุดสรุปกันได้เลยนะครับผม
อ่ะเนี่ยฮะก็หลังจากนะครับที่ได้ดูนะครับสลับในนะครับสถิติในเลขที่ออกกันไปแล้วนะฮะเนาะก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับมาดูในสรุปแล้วกันนะฮะก็คือจะเป็นสรุปเน้นๆให้นะครับแล้วก็นะครับสลับในงวดที่แล้วนี่ก็เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ ห้านี่ก็ให้ไปตรงๆนะสี่ หกก็เข้าตรงๆนะครับเด้งเด้งบนเด้งเด้งล่างเลยเนี่ยก็ยินดีด้วยนะใครที่โชคดีถูกหวยก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีถูกหวยไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะเรื่องแบบนี้นี่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสลับในงวดของวันที่สิบห้านะครับสิบห้าธันวาคมนะวันที่สิบห้าถูกหวยลาววันที่สิบหกถูกหวยรัฐบาลนะก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับวันนี้ให้ไปที่หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ ก็หวังว่าจะมาสักสองตัวแล้วกันนะครับงวดที่แล้วก็สี่ สอง ห้า ศูนย์นะก็มาในสี่นะดีที่เป็นตัวที่ผมเน้นให้สี่นะครับนี่แหละนะก็มาแน่นอนนะครับสาม สี่ตัวเนี้ยนะครับต้องมาสักตัวหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะแต่อยากให้มาสักสองตัวนะครับก็ขอให้โชคดีกับในเลขเด่นแล้วกันนะครับจับคู่นะฮะก็จะมีในที่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด สอง แล้วก็จะเป็นในที่ในเจ็ด หกนะฮะสลับในชุดในเด่นเจ็ดนะก็หวังว่าจะมีเจ็ดแล้วกันนะถ้าเจ็ดมาก็ขอให้มีอยู่ในนะครับหกชุดหกคู่นี้นะก็ขอให้ถูกตรงๆขอให้เข้าตรงๆแล้วก็ขอให้มาแล้วกันนะครับสลับในนะฮะในชุดในเด่นเจ็ดนะครับเนาะส่วนถัดไปนะครับเราก็จะเป็นในที่ในเด่น อีกชุดหนึ่งนะฮะ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม แปด สาม หก และก็สาม เก้านะครับ อ่ะในชุดเด่นชุดนี้นะฮะหรือชอบในชุดนี้ก็อาจจะซื้อไว้ตรงๆแค่นี้ก็ได้นะครับคนจะถูกไม่ต้องไปซื้อเยอะนะคนที่ถือเลขนะครับเราซื้อตัวใดก็ถือแม่นด้วยครับนะไม่ต้องไปซื้อหลายนะครับไม่ต้องไปซื้อเยอะจับเยอะนะ ส่วนในที่ในตัวกันนะครับ ในตัวกันนี่ก็จะกันไว้ในที่ได้สี่เก้า สี่แปด สี่ศูนย์ สองแปด ห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดเนาะอืมก็ชอบในเด่นแปดด้วยนะในงวดนี้นะครับ ก็ไม่ได้เอาเป็นเป็นตัวเด่นนะกลัวมันจะหลายตัวนะครับเนาะ สี่ตัวก็เยอะแล้วนะครับเนาะอืมนะ ให้เด่นแปดไปนำกับสี่หาตัวนะครับเลขเด่น <laughs> อ่ะก็ขอให้มาแล้วกันนะใครชอบในตัวกันก็อาจจะซื้อไว้แค่ในตัวกันก็ได้นะครับก็ในตรงท้ายคลิปมีสูตรสามตัวด้วยนะฮะก็สูตรสองห้าสองเนี่ย เดินดีเข้าดีเข้าบ่อยนะงวดที่แล้วก็ตัดเข้าสี่ห้าห้าสี่นะครับเนี่ยสูตรเนี้ยเคยเข้าสามตัวตรงๆก็บ่อยอยู่หลังๆนี่เข้าดีนะก็ติดตามได้ในท้ายคลิปนี่แหละในคลิปนี้เลยนะครับอ่ะสามตัววันนี้ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้านะครับสามตัวติดไว้ได้น้อยแล้วกันนะครับติดไว้ได้น้อยนะครับพอได้ลุ้นนะครับเนาะพอได้โชคดีนะครับเนาะอ่ะเผื่อมันจะมานะครับเนาะเพื่อฟุกเพื่อฟุกนะ สองตัวก็ว่ายากแล้วเนาะ อีกชุดหนึ่งสอง ห้า แปดนะครับเจ็ด แปด หนึ่งนะครับแล้วก็สอง สาม หกนะครับสามตัวนะในชุดนี้นะฮะ อ่ะงวดที่แล้วใครไม่ถูกเลยงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะก็ไปดูในสูตรสามตัวกันได้เนาะเผื่อท่านไหนชอบในสูตรสามตัวนะครับในงวดนี้มีสูตรสามตัวสูตรใหม่มาด้วยนะครับเนาะอ่ะก็ในคลิปก่อนๆนั่นแหละที่ลงให้นะมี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 วิธีการคำนวณสูตรอยู่นะก็ไปดูในสูตรสามตัวกันได้นะครับเป็นสูตรเก่า
หลังจากที่ได้ดูนะครับสลับในที่ในสรุปกันไปแล้วนะฮะก็ขอให้โชคดีถูกกันอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรสามตัวสูตรเดิมสูตรเก่าเลยนะครับเนาะพอไม่ลงเดี๋ยวมันจะมาออกนะแต่ในงวดที่แล้วก็เข้านะครับสูตรไหนไม่เข้าก็ ทิ้งไปนะครับสูตรสี่เจ็ดสามนะครับเดี๋ยวมีสูตรใหม่ด้วยนะที่ลงให้ไปในก่อนหน้านี้นะครับสี่ชุดเท่านั้นนะก็อ่าเป็นคลิปก่อนเนาะก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับซึ่งก็นะฮะออกไปนะก็จะเป็นในที่ใน สี่ห้า สี่หกนะครับก็เข้าไปในสูตรนี้นะฮะสูตรสองห้าสองนะก็ถือว่าหลังๆนี่ก็เข้าดีเดินดีเข้าบ่อยนะครับเนาะอืมครั้งก่อนก็มีเข้าสามตัวอยู่นะครับมาดูในสองสูตรนี้แล้วกันนะครับเหลืออยู่สองสูตรนะสูตรหนึ่งเก้าสองนะครับมาดูสูตรหนึ่งเก้าสองกันก่อนเลยนะฮะเนาะในงวดที่แล้วก็สี่ห้า สี่ หก นี่สูตรนี้ก็เคยเข้า สามตัวอยู่เด้อนะครับเนาะเนี่ยช่วงมันเข้ามันก็จะเข้าแบบนี้แหละถ้าช่วงมันหลุดมันก็หลุดยาวๆอ่ะแต่ก็หลักหน่วยนะครับก็ยังมาอยู่เนาะสำหรับในที่ในหก แล้วก็ในหลักร้อยอ่ะตำแหน่งหลักร้อยเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วนะถ้ามันได้เข้านี่เข้ายาวๆนะเนี่ย เลขเด่นเลขวิ่งนี่เนี่ยถ้ามันได้เข้าแบบนี้เนี่ยอ่าเริ่มมาแล้วเนี่ยหกเนี่ย อ่าเน้นหลักร้อยอีกนะนะครับ ก็ในล่าสุดนะฮะสูตรนี้ก็คำนวณไว้แล้วนะครับเนาะ สูตรสองห้าอ่าสูตรหนึ่งเก้าสองนะในหลักร้อยนะครับก็จะเป็นในที่ใน หกกับเจ็ด อีกแล้วนะครับหลักสิบก็จะเป็นในที่ในเก้ากับศูนย์เด้อ หลักหน่วยจะเป็นในที่ในแปดแล้วก็เก้านะครับ อ่าเดี๋ยวมาจับสามตัวให้นะสูตรในสูตรสอง สองห้าสองนี่นะในสูตรนี้เลยนะครับก็ สี่ห้า สี่หกนะครับ ซึ่ง เข้าไปนะครับในที่ในนะฮะสี่ห้าห้าสี่แล้วก็ไปตัดเข้าในล่างเนาะแต่ก็ ก็ยังมาในหลักสิบอยู่เนาะสี่นะฮะ ห้าสี่ตัดเข้าล่างนะครับ นี่เนี่ยช่วงหลังๆก็ถือว่าเข้าดีเลยเนี่ยสามตัว เนี่ยเข้างวดเว้นงวดเนาะอืมก็โอเคอยู่นะฮะงวดนี้ก็ขอให้มาอีกด้วยกันนะครับก็ในหลักร้อยนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้ากับศูนย์ หลักสิบนี่จะเป็นสองกับสามเนาะในหลักหน่วยก็จะได้สองกับสามเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งหลัก สิบกับหลักหน่วยเหมือนกันย้อนไปหลักสิบหลักหน่วยเหมือนกันนะครับอืมเหมือนกันมันไม่ค่อยออกเด้นะครับเนาะนี่ นะเหมือนกันสองตัวเลยนะฮะ งวดก่อนมันก็ยังเหมือนในที่ในสี่อยู่เนาะนะครับมันชนกันอาจับสามตัวนะครับทั้งสองสูตรเลยนะครับก็จะได้นะครับในที่สูตรสอง หนึ่งก่อนนะฮะสูตรสอง ห้า สองกันก่อนนะครับก็จะเป็นในที่ในนะครับ เก้า เก้า สอง สอง เก้า สอง สาม เก้า สาม สอง เก้า สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สาม สามนะฮะ อ่ะดีเลยนะสำหรับในสูตรสองห้าสองก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนในถัดไปนะครับเป็นสูตรหนึ่งเก้าสองแล้วก็จะเป็นในที่ในหก หก เก้า แปด หก เก้า เก้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด นะครับ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า นะครับเนาะอ่ะชอบในสูตรไหนก็นำไปจับแล้วกันนะแล้วก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับช่วงหลังๆนี่มันตัดนะมันชนกันมันไม่ค่อยมานะครับแต่ในวันนี้ตัดไม่ชนกันนะครับเนาะ สองสูตรก็มีเก้ามีเก้ามีศูนย์นะฮะมีเก้ามีศูนย์เด่นเก้าเด่นศูนย์หรือจะเน้นเก้าเน้นศูนย์ นะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในหวยลาวในวันนี้นะครับสำหรับในชุดสรุปเนาะอ่ะแล้วก็สูตรสามตัวนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ